สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมการเรียนการสอนผ่านสื่อออนไลน์ของโรงเรียนศรีวิทยาค่ะ และในวันนี้เด็กๆก็กลับมาพบกับครูแคทในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆได้ฟังนิทานเรื่องลิ้นวิเศษกันไปแล้ว เด็กๆก็ได้ลองชิมรสชาติของน้ำตาล เกลือ น้ำมะนาว และผิวของเปลือกมะนาวกันไปแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างคะ รสชาติแต่ละอย่างแตกต่างกันไหมเอ่ย และในวันนี้ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนั้น คุณครูก็จะพาเด็กๆไปฟังนิทานเรื่องลิ้นวิเศษกันอีกสักรอบนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง ลิ้นวิเศษ ณ ดินแดนแห่งรสชาติแห่งหนึ่ง มีบรรดาผงสีขาวนานาชนิด อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข วันนี้พวกมันท้าทายชิมรสชาติกับเจ้าลิ้นผู้หยั่งรู้ทุกรส สวัสดีจ้าเจ้าลิ้น ผงสีขาวทักทายทันทีที่เห็นเจ้าลิ้นอยู่ตรงหน้า วันนี้แหละ จะได้รู้กันเสียทีว่าเธอจะเก่งสักแค่ไหน ลองชิมพวกฉันทีละอย่าง แล้วบอกให้ได้สิว่ามันคืออะไร ผงสีขาวเริ่มท้าทาย ได้สิ ผงชนิดไหนเข้ามาเลย เจ้าลิ้นรับคำท้าอย่างไม่หวั่นเกรง ไม่รอช้า เจ้าลิ้นเริ่มชิมผงสีขาวกลุ่มแรกทันที โอ้โห หวานเจี๊ยบเลย พวกเจ้าคือน้ำตาลทรายนั่นเอง เจ้าลิ้นตอบทันที ว้าว เธอเก่งจริงๆ ผงน้ำตาลทรายปรบมือชื่นชม ต่อมา เจ้าลิ้นลงมือชิมผงสีขาวอีกชนิดหนึ่ง โอ้ เค็มๆแบบนี้ต้องเป็นเกลือแน่นอน เจ้าลิ้นหลับตาปลี ว้าว เธอเก่งจริงๆ ผงเกลืออัศจรรย์ใจ ในที่สุดก็มาถึงรอบสุดท้าย เจ้าลิ้นชิมผงสีขาวอีกอย่างช้าๆ อะ ขมปี๋เลย พวกเธอคือผงทำยาแน่นอน ว้าว เธอเก่งจริงๆ ผงทำยาร้องชื่นชม พวกเราหน้าตาเหมือนกันหมดอย่างนี้ แล้วเธอรู้ได้อย่างไรล่ะจ๊ะเจ้าลิ้น ว่าพวกเราคืออะไร บรรดาผงสีขาวพากันสงสัย เจ้าลิ้นยืดตัวอย่างภูมิใจแล้วบอกว่า อ๋อ ฉันก็มีตุ่มวิเศษที่พวกเธอไม่มีไงล่ะ ตุ่มวิเศษของฉันเรียกว่าตุ่มรับรส พวกเธอไม่รู้จักใช่ไหม ตุ่มรับรสของฉันมีตุ่มเล็กๆอยู่ในนั้นมากมาย ตุ่มพวกนี้นี่เองที่ทำให้ฉันรับรู้รสชาติของสิ่งต่างๆได้อย่างแม่นยำ ไม่เพียงแค่ผงสีขาวอย่างพวกเธอหรอก ฉันยังบอกรสชาติของทุกสิ่งในโลกนี้ได้อีกด้วยล่ะ เจ้าลิ้นอวดตุ่มรับรสนั่นอย่างภูมิใจ ว้าว เธอช่างมหัศจรรย์จริงๆ ถ้าขาดเธอพวกมนุษย์ต้องกินอาหารไม่อร่อยแน่ๆ แน่นอนทีเดียว พวกเขาต้องเห็นความสำคัญของลิ้นวิเศษอย่างฉัน เพราะฉันคือส่วนสำคัญของร่างกายมนุษย์ที่ขาดไม่ได้เชียวละ เจ้าลิ้นบอกอย่างแสนภูมิใจ
นิทานก็ได้จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ จากในนิทานเจ้าลิ้นวิเศษนี้ลองชิมอาหารทีละรสชาติ แต่ทว่ากิจกรรมในวันนี้ของคุณครูอยากจะให้เด็กๆลองชิมอาหารที่มีรสชาติหลายๆรสชาติผสมกันอยู่ ลองดูสิว่าลิ้นวิเศษของเด็กๆจะสามารถจำแนกรสชาติ เปรี้ยว หวาน เค็ม ขม ที่ผสมกันอยู่ในอาหารได้หรือไม่ เรามาลองดูกันค่ะ คุณครูจะชิมอาหารที่คุณครูทำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ ผัดกะเพราค่ะเด็กๆ คุณครูจะลองดูสิว่า ลิ้นวิเศษของคุณครูจะสามารถจำแนกรสชาติที่อยู่ในผัดกะเพราได้หรือเปล่ารสชาติ หวานนิดๆ เค็มหน่อยๆ รวมๆแล้ว กลมกล่อมดีค่ะเด็กๆ เอ๊ะ คุณครูอยากจะรู้จังเลยค่ะ ว่าวันนี้ที่บ้านของเด็กๆ คุณพ่อกับคุณแม่ทำเมนูอาหารอะไรให้เด็กๆทานกันคะ ลิ้นวิเศษของเด็กๆ จะสามารถจำแนกรสชาติที่อยู่ในอาหารได้หรือเปล่านะ และสำหรับภาระงานในวันนี้ ให้เด็กๆชิมอาหารที่คุณพ่อคุณแม่ทำให้ทานในวันนี้ และบอกรสชาติของอาหารว่ามีรสชาติอะไรบ้าง ในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมนั้น รบกวนคุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอส่งกลับเข้ามาให้คุณครูดูในไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมวิทยาศาสตร์ในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ